สวัสดีครับทุกคน เมื่อวานนี้ผมจะเอารถนิสสันมาร์ชไปตลาดนะครับ ตอนมืดๆแล้วแหละ อ้าว จอดทิ้งไว้10 วันนะครับ ไม่ได้สตาร์ทเลย สตาร์ทไม่ติดเลยครับ แบตหมดไปเลย ก็มันมืดแล้วก็เลยเอาคันใหญ่ไปตลาดแทนแต่เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะต้องไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ไปถอดแบตเตอรี่ที่มันอยู่ในตู้ทึบนะครับ ที่เราใช้เป็นไฟ เปิดพัดลมเปิดไฟนั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดแบตเตอรี่นั้นมาพ่วงกับนิสสันมาร์ชนะ <laughs> ไปครับ ลอง ยังกดปลดล็อกได้อยู่นะ เมื่อวานก็กดปลดล็อกได้เหมือนกัน ลองสตาร์ทดูเผื่อว่ามันจะติดนะครับ ถ้าติดจะได้ไม่ต้องพ่วงแบต เนี่ย นิ่งเลย หมดเลย สนิท ก็ ไม่เป็นไรครับ เปิดฝากระโปรงไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเอาสายพ่วงแบตก่อน แบตเดี๋ยวต้องไปรื้อแบตนะ สายพ่วงแบตนะอยู่ในนี้เลย นี่ โอ้ เตรียมสายพ่วงแบต อันนี้ก่อน โอ้ของ เมื่อวานขับไปตลาด ของไม่อยู่ที่เดิม เล่นไปเล่นมา เดี๋ยว เราต้องขยับตัวขานี่ออกก่อนนะ ขารองเนี่ย ผมจะมีไม้ช่วยเขี่ย เป็นไม้ไผ่ยาวๆ เขี่ยตัวข้างในนู้นนะตัวข้างนอกเนี่ยเรา ขยับได้อยู่ ขยับไปข้างนึงก่อน แต่ตัวเนี้ย เราต้องเอาไม้เขี่ย แบบนี้ ลงข้างนึงละ ปุ๊บปุ๊บ ดันออกมา แบตเตอรี่ เดี๋ยวต้อง คัดเอาท์ก่อน แข็งลงให้หมดเลย เดี๋ยวหา ประแจมาขันตัวนี้ก่อน ถอดขั้วออกนะครับ ประแจก็อยู่ในรถนี่แล้วนะครับถุงเครื่องมือ แต่ว่าผมขี้เกียจถอด ตัว หนีบเนี่ยครับ ถอดเข้าถอดออกมันเดี๋ยวมันหลวมก็เลยกล่าวว่าผมจะถอด ไขควงแทนนะเอาสายไฟออก ไขควงถอดเอาสายไฟออกก็พอ เดี๋ยวได้มาใส่ใหม่ง่ายๆ นี่เราแค่เอาไปพ่วงนะ ให้มันสตาร์ทติดเฉยๆ <coughs> สายไฟออก หมดไปไหนแล้ว โอเค ได้แล้ว 1 2 3ไป คือ หนัก <laughs> บ้านตากข้าวอยู่นะ <coughs> มาใกล้ๆกันหน่อย แล้วก็อยู่นี่ เวลาจัมแบตให้ ต่อขั้วลบก่อนนะครับ ไหนลบ ลบ ขั้วลบ แล้วค่อยต่อขั้วบวก สีแดง ขั้วบวก นะ จะต้องติดหรือเปล่า ดูนะ ติดแล้ว เหงื่อตกเลย แล้วก็ไปถอดแบตนะครับ ถอดขั้วบวกก่อน เสร็จแล้วก็ถอดขั้วลบ เรียบร้อย สตาร์ทไปก่อนมันนี่